สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านทวีคูณการเกษตรนะคะ ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้แมวเงินสัญจรนะคะนำสินค้าคุณภาพดีราคาพิเศษนะมาลดราคาคืนกำไรคืนกำไรนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาแกทุกคนนะคะ วันนี้ตอนนี้นี่ ทางมีลูกค้าเรานะคะ มาซื้อปุ๋ยแมวเงินนะคะ สูตร สิบห้า เสมอนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่า เดี๋ยวลองเราไปสัมภาษณ์กับคุณพ่อนะคะว่าซื้อปุ๋ยเคมีตามแมวเงินสูตร สิบห้า เสมอเนี่ยเอาไปใส่ข้าว
เราสิเมื่อนะ
จะเอาไปใส่พืชชนิดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อันนี้แฟนตัวจริงครับ แฟนพันธุ์แท้ อ่ะไปแล้วนะครับผม อ่านครพนมครับ สี่หกเก้าสอง
เออ
มอบรางวัลด้วยครับ
ไอ้ อะไร
มามาผมผมอ่า
มาไผ่
นี่นะครับนี่คือผู้ใช้จริงนะครับ
เออ
นะคะอันนี้พี่เอาไปใส่
เด้อไผ่บ่ทันได้ผัวละจองเด้อ
ใส่อะไรคะใส่ใส่ข้าว
ไผ่ยังบ่มีแผนจองเห็นไผ่
ใส่ข้าวข้าวข้าวกี่ไร่คะเนี่ย ช่วงนี้นี่ใส่ข้าวข้าวทองแล้วใช่ไหมคะข้าวอะไร อันนี้เป็นใช้ปุ๋ยแมวเงินครั้งแรกหรือว่า
ทีละ
ใช้มานานแล้วเป็นไงคะคุณคุณภาพปุ๋ยแมวเงิน
เอาอยู่จักปีละ จดรอบ่จัก
เชิญเชิญมองนะคะ
ไปพ่อไปยืนยืนไทย
พ่อแกใช้ตั้งแต่
จอดสักกันจอดสักกัน
ปุ๋ย
เปิดเปิดเปิดร้านเลย
เอาอีกเท่านึง
ใช้
ไปจอดสักกันไปยืนไทยรถ
ลูกค้าใช้แต่เปิดร้านเลยใช่ไหมคะใช้ปุ๋ยแมวเงินครั้งแรกนี่เขียวเป็นไงคะเขียวนานไหม
อ่า
เขียวได้ได้เดือนไหมคะ เดือนกว่าๆแล้วพอหว่านหว่านเอาสิบห้าไปหว่านรับท้องอีกรอบนึงก็ เขียวนานขึ้น
ไปแอมยืนอยู่ข้างๆพ่อก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาพี่ stop ไปก่อน
อันนี้พ่อพ่อเอาปุ๋ยแมวเงินไปใช้ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยใช่ไหมพ่อ
โอ้ยตั้งแต่เปิดร้าน
อันนี้รุ่นรุ่นสองใช่ไหมคะ
เฮ้ยรู้จักรู้จักรู้จัก
เอาถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อันหนึ่ง
เพิ่นเพิ่นเพิ่งมานะเพราะว่าตาเนี่ยแกใช้ตลอดตา
หนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวพี่
เอาเฮียเปียน้ำเฮียเปียเข้ามาใกล้ๆ
อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้หน่อยค่ะ
โอเค
ถามถาม
กดไลค์กดไลค์หน่อยไลค์
ตัวจริง
หนึ่งสอง